สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ หลายๆคนนะคะ มีเทวดาบ้างนะคะ มีเจ้าปู่เจ้าย่า หรือพ่อแม่พี่น้องญาติที่เสียชีวิตของเราที่เสียไปแล้วนะคะ ที่เขายังเป็นห่วงเป็นใยเรา และเขาก็มีความรู้ทางธรรมะ มีความสนใจอะไรเงี้ยนะคะ มาพยายามติดต่อสื่อสาร มาพยายามดลจิตดลใจนะคะ ดลจิตดลใจเรา เตือนสติเรา เวลาเราโกรธขึ้นมา เวลาเราจะเผลอทำอะไรต่างๆนานาขึ้นมาอะไรเงี้ย ที่มันเป็นทางที่ผิดที่มันจะทำให้เราทุกข์ใจภายหลังด้วยกรรมอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะมาเตือนเนี่ยนะคะ คือเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐินะคะ ก็จะคอยมาเตือนสติเรานะคะ เตือนสติอย่างมากก็คือโกรธแล้วก็มีอะไรแบบสักอย่างเห็นหน้าปู่ตาย่ายายอะไรที่เสียไปแล้วแบบโผล่ขึ้นมานะอะไรเงี้ย เขาก็จะเป็นฉายเป็นภาพนิมิตของเขาขึ้นมานะคะ เพื่อยับยั้งเรานะคะ เพื่อให้เราเกิดสติเนี่ยอดทนไว้อดทนไว้อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือในรูปแบบปกติเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นเทวดาที่ล้ำลึกหน่อยนะคะ ล้ำลึกในคุณธรรมหน่อยนะคะ อาจจะมีคุณธรรมขั้นสูง หรือว่าอาจจะเป็นเทวดาอริยบุคคลแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบบพยายามมาเตือนสติให้เราวิปัสสนานั่นแหละนะคะ ให้ไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นสติ แบบทั่วไปอะนะคะ ไม่ใช่เป็นสติแบบทั่วไป แต่เป็นสติแบบวิปัสสนา ก็คือรู้กายกับใจให้เป็นรูปเป็นนาม สักแต่เพียง ร่างกายก็เป็นแค่เพียงรูปนะ จากธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะคะ ร่างกายก็จิตใจก็เป็นแต่เพียงกองของ ขันธ์ทั้งสี่นะคะ รูปก็เป็นกายใช่ไหม เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็นทุกอารมณ์ความรู้สึกอะ อารมณ์ความรู้สึกคิดนึกคิดสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้อะนะคะ แต่เรารู้สึกได้นะคะ เนี่ยก็คือจะให้มองเป็นมีตัวรู้มีความคิดรู้ว่าคิดนี่คือรู้นามธรรมนะอะไรเงี้ยนะคะรู้ว่ากายเคลื่อนนี่คือรู้รูปธรรมนะอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยคือการเจริญแบบวิปัสสนาก็คือเป็นเห็นเป็นรูปเห็นเป็นนาม หรือไม่ก็เห็นเป็นไตรลักษณ์เห็นเป็นไตรลักษณ์ว่ารูปก็ไม่เที่ยง รูปก็ไม่เที่ยงก็คือพองก็ไม่เที่ยง ยุบก็ไม่เที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตึงความหนักเบาตึงหย่อนของเท้าอย่างเงี้ยไม่เที่ยงเนี่ยเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็จึงชื่อว่าเห็นแบบวิปัสสนานะคะ ถ้าเกิดใครอยากไปเรียนนะ <laughs> อยากไปเรียนให้มันแบบว่าแจ่มแจ้งนะคะ ให้มันแจ่มแจ้งให้แบบมีการอธิบายเข้าใจชัดๆ ต้องไปเรียนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พี่มิ้นเป็นเพียงแต่แค่ เป็นพี่เลี้ยงอะนะคะ เหมือนกับแค่แบบเราปฏิบัติมาก่อนอะไรเงี้ย เราก็พอพูดได้บ้างนะคะ แต่เราสอนไม่เป็นนะคะ เราไม่ใช่ผู้รู้ที่จะมาสอนธรรมะอะไรนะคะ เราก็คือแค่แบ่งปันว่าเราปฏิบัติแบบนี้แล้วมันดีนะอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เทวดาของเรานะคะ เทวดาที่เราเชื่อว่าท่านมาเมตตาเราอย่างเงี้ยท่านก็มาแบบนำทางให้เรามากลับมาที่เดิม จริงๆคือเราเริ่มก่อนเนาะ พี่มินเริ่มก่อน เหมือนกับที่หลายๆคลิปเคยเล่าให้ฟัง คือเคยเริ่มก่อนตั้งแต่เด็ก ปฏิบัติวิปัสสนาตั้งแต่เด็กนะคะ พี่สาวนำทางไปนะคะ พี่สาวคือมีบี คุณบีนะคะ เป็นหนึ่งในแอดมิน นะคะก็คือนำทางไปตอนนั้นก็คือมีบีทำงานที่แบงก์ชาตินะคะแบงก์ชาตินะคะแล้วก็ทีนี้ที่แบงก์ชาติก็จะนิมนต์พระแบบดังๆเนาะพระนักเทศน์อะไรเงี้ยนะมานะคะก็เลยได้รู้จักกับท่านเจ้าอาวาสวัดพระทันตอาสภารามตอนหลวงพ่อสมศักดิ์มาปีนั้นปี47นะคะนั่นแหละก็เลยเริ่มรู้จักวิปัสสนากรรมฐานแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นก็เคยได้อ่านของหนังสือได้อ่านหนังสือของหลวงพ่อจรัญปกตินะคะ ถ้าจำพี่มินเล่าได้พี่มินไม่ชอบอ่านหนังสือแต่ว่ายังไงไม่รู้ อยากอ่านเรื่องเล่มนั้นอะเล่มสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก็เลยเราก็สนใจนะอ่านแล้วสนใจนะแบบว่าวิปัสสนากรรมฐานอะไรเงี้ยแต่ว่ามันยังไม่เข้าใจลึกซึ้งตอนที่เราอ่านเราก็คิดว่าเราเข้าใจแต่มันยังไม่เข้าใจลึกซึ้งจนกว่าเราไปวัดอะนะคะจนกว่าเราไปวัดเราก็เลยปฏิบัติเป็นมากขึ้นไอ้ที่เราคิดว่าเราเข้าใจตอนนั้นเราก็เข้าใจมากขึ้นจากหนังสืออะไรเงี้ยนะคะก็เริ่มมานะคะแต่ตอนปฏิบัติแบบตอนเด็กๆอะเด็กๆคือไม่รู้เรื่องหรอกนะคะพ่อแม่ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ปฏิบัติแบบวิปัสสนากรรมฐานท่านก็นั่งแล้วก็ให้มันเป็นแสงสว่างนั่งแล้วก็ให้มันเป็นดวงแก้วอย่างเงี้ยนะคะก็คือไม่รู้แหละว่าสายไหนนะคะแต่ปฏิบัติก็คือปฏิบัติแบบนั้นอะปฏิบัติแบบ แบบยังไม่รู้เลยปฏิบัติเพื่ออะไร <laughs> นะคะแต่ขอให้ได้นั่งสมาธิตามพ่อตามแม่อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอัธยาศัยก็อาจจะมีตรงนี้มาบ้างอะไรเงี้ย นะคะแต่ว่ามาปฏิบัติวิปัสสนาเป็นจริงๆก็ปี47นะคะแล้วก็มันเป็นนะคะคำว่าเป็นเนี่ยนะคะอย่าคิดว่ามันเป็นเลยนะอย่าคิดว่ามันเป็นเลยความเข้าใจของเราในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน มันนะคะเพราะเรายังเป็นปุถุชนนะคะความเข้าใจของเรานะคะมันยังไม่ใช่ตลอดหรอกตอนเริ่มต้นก็เข้าใจอย่างหนึ่งนะคะปฏิบัติไปปฏิบัติมาก็เข้าใจอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ายิ่งปฏิบัติมันความถูกทางมันก็ยิ่งเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ศีลพัตตประมาสค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะคะสักกายทิฏฐิความเห็นผิดว่ารูปนามขันธ์ห้านี้มีเราเป็นเจ้าของค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าจะไปบรรลุธรรมทีเดียวนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่ามันค่อยๆบรรลุไปเรื่อยๆนะคะเบาบางลงไปเรื่อยๆนะคะสังโยชน์ทั้ง3อย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือท่านนะคะเสด็จพ่อองค์เพชรเราเนี่ยนะเขาก็มาเตือนพี่มิ้นบอกว่าเราไปเริ่มต้นที่ไหนก็ให้กลับไปที่นั่นนะคะท่านน่ะเป็นเพียงแต่ผู้ที่มาเตือนสตินะคะโอเคแหละท่านช่วงแรกอ่ะคือช่วงแรกคือพี่มิ้นปฏิบัติก่อนนะคะเพราะปวดท้องอะไรเงี้ยแล้วเราก็โอเคละมีความสนใจแล้วจากนั้นมาก็คือปฏิบัติแบบ ยังไงอ่ะเราปฏิบัติแบบก็ปฏิบัติไปอย่างนั้นอ่ะนะคะแต่ว่าก็ยังปฏิบัตินะ ก็น่ารักนะ <laughs> ก็น่ารักคือยังคงปฏิบัติอยู่แต่ว่าปฏิบัติแบบไม่ได้เข้าใจอ่ะปฏิบัติแบบ ก็คือขอแค่ให้ได้นั่งคือเป็นคนมีระเบียบวินัยไงมีระเบียบวินัยอย่างเขาเรียกว่า บางอย่างก็มีนะบางอย่างก็ไม่มีอะไรเงี้ยก็ยังปฏิบัติอยู่ไปเรียนต่อเมืองนอกอะไรเงี้ยก็ยังปฏิบัติอยู่ตื่นมาตี 4ปฏิบัติแล้วก็เดินจากบ้านนะคะบ้านอยู่ฮอธอร์น แล้วก็เดินเข้าในเมืองเมลเบิร์นใช้ประมาณอะไรนะ45นาทีอะไรเงี้ยเราก็เดินจงกรมเดินจงกรมไปด้วยบางทีก็สวดกรณียเมตตาสูตรแผ่เมตตาอะไรไปด้วยก็ยังแบบโอเคนะแต่ว่าด้วยความเป็นวัยรุ่นเราก็มีความผิดพลาดทางวัยรุ่นอะไรเงี้ยเหมือนกันนะคะก็คือทั้งปฏิบัติทั้งผิดพลาดทั้งปฏิบัติทั้งผิดพลาดก็คือใช้ชีวิตปกตินะคะจนเมื่อมาแบบมีน้องเทซีอะไรเงี้ยนะคะมีน้องเทซีตอนอายุ23อะไรเงี้ยนะคะ ตอนมีน้องเทซีก่อนแล้วก็พอเสด็จพ่อเพชรมาตอนอายุ23นะคะนั่นแหละก็คือค่อยมาท่านก็มาเข้าฝันอะไรเงี้ยมาเข้าฝันแล้วก็ทั้งมาในนิมิตด้วยแล้วก็มาทางเสียงด้วยนะคะนั่นแหละท่านก็มาเตือนมาให้ปฏิบัตินะอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ตั้งเป้าหมายเพราะตอนแรกเนี่ยเราปฏิบัติเราไม่มีเป้าหมายนะคะเราก็แค่อยากได้บุญเราก็แค่อยากให้บุญมาคุ้มครองเราอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าพอปฏิบัติแล้วก็ท่านก็บอกว่ามัน เหมือนกับเราก็ฝันถึงอดีตชาติเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันแบบทุกข์เวียนว่ายตายเกิดมานานทั้งไปเกิดในอบายภูมิทั้งอะไรต่างๆนานาทั้งเกิดมาเป็นคนแต่ทุกข์ยากลำบากเกิดเป็นคนก็เกิดเป็นคนที่ตกต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราแบบและชาตินี้เองก็ไม่ใช่สุขสบาย ในช่วงหนึ่งนะคะในช่วงหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็พบเจอความลำบากเนี่ยนะคะท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าไม่อยากเกิดอีกแล้วต้องปฏิบัติจนถึงพระโสดาบันนะคะจะเกิดมาทุกอีกเพียงแค่7ชาตินะคะอย่างเงี้ยแล้วก็จะไม่ไปเกิดในอบายภูมิอีกเราเริ่มมีเป้าหมายละนะคะเริ่มมีเป้าหมายแล้วก็จากนั้นท่านก็ช่วงแรกๆท่านก็จะเตือนบ่อยเอ้ยกำหนดอะไรเงี้ยนะคะกำหนดสิกำหนดก็คือกำหนดรู้กำหนดสติรู้รูปนามกายใจช่วงแรกๆท่านจะทำแต่ช่วงหลังๆท่านบอกว่าสติของเราไม่ควรจะมาจากท่านสติของเราควรก่อเกิดจากตัวเองนะคะอย่างนั้นเราก็ท่านก็ค่อยๆเฟดหายไปหายไปเพื่อให้เราเป็นสติของตัวเองนะคะเป็นสติของตัวเองก็กำหนดนึกขึ้นได้ก็กำหนดพยายามนึกบ่อยๆก็กำหนดรู้หายใจเข้าออกรับรู้กายกระเพื่อมหรือว่าทำอะไรนั่งอยู่ก็รู้นะคะรู้คือรู้ไม่ใช่รู้ว่าเรานั่งอยู่นะแต่รู้ว่ารูปกายมันนั่งอยู่ท่อนบนมันตั้งท่อนล่างมันคู้อะไรเงี้ยเราก็รู้กายรู้ใจรู้พองรู้ยุบเดินจงกรมนั่งสมาธิอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆนะคะเนี่ย นะคะเนี่ยคือเทวดานะคะเทวดาท่านจะมาสอนมานำทางแต่เบื้องต้นนะเพราะว่าท่านจะไม่อยากให้เราเป็นศีลพัตตปรามาสไงที่จะต้องคอยมีท่านเป็นพวก คอยมีท่านมานำทางสติเราอันนี้ไม่ถูกต้องเราต้องนำทางสติตัวเองแต่ท่านอาจจะนำเบื้องต้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็เล่าสู่กันฟังและหลายๆท่านก็คงมีแบบนี้ก็อนุโมทนากับทั้งตัวท่านเองแล้วก็ทั้งอนุโมทนากับเหล่าเทวดาทั้งหลายที่คอยเป็นกัลยาณมิตรให้มนุษย์ด้วยละกันนะคะ ก็ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ใครชอบคลิปธรรมะแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ช่องด้วย แล้วก็ใครอยากร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ ก็บูชาได้นะคะ เหรียญแบบนี้ เหรียญท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ 799 บาท แบบนี้เราจะบูชาผ้ายันก็ได้นะคะ ใครพอมีกำลังหน่อยก็บูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ก็ถือว่าได้ร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชร แล้วเราก็จะได้พลังงานดีๆของท่านไว้คอยช่วยเหลือ support เราด้วยนะคะ บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วค่ะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ